คาสโนว่าอยุธยา คงต้องยกฉายานี้ให้หมู่สงจากละครพรหมลิขิตนะคะ ก็แหมมีเมียตั้ง 20 คน แถมไม่หยุดยังคงตามเกี้ยวแม่กลิ่นอีก เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มป๊อปฐากูรที่รับบทนี้ให้รีวิวความเป็นหมู่สงเบื้องหลังการเข้าฉากกับเมียทั้ง 20 คน และการเข้าถึงตัวละครนี้ อย่าบอกนะคะป๊อปว่ามาจากอินเนอร์
รีวิวคาสโนว่าอยุธยานะฮะก็ รีวิวว่าอะไรดีอะก็ <laughs> ช็อตเลย ก็พูดถึงหมู่สงครับก็มีความเขาเรียกว่าอะไรแพรวๆแต่พูดถึงนะในเรื่องอ่ะเล่าว่ามีเมีย20คนจริง แต่ว่าสุดๆเลยรักสุดๆชอบสุดๆก็คือแม่กลิ่นนะครับอยากจะบอกให้อยากจะบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่มีเมียเยอะอะไรขนาดนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือผิด อะไรเหมือนปัจจุบันนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีการพูดเรื่องหมู่สงฆ์อ่ะที่บ้านปล่อยเงินกู้เขาก็อาจจะมีการขัดเบี้ยขัดดอกด้วยการแบบส่งผู้หญิงมาให้นู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นการอย่างนั้นและเขาเราแล้วเราดูแลเขาไม่ใช่เขาคนเดียวเราดูแลเขาทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยฮะเพราะหมู่สงฆ์ก็มีฐานะเนอะ ปล่อยเงินกู้ไปอะไรเงี้ยฮะอาจจะเป็นที่อิจฉาของหนุ่มๆนักแสดงหลายๆคนในเรื่องนะฮะเพราะว่า ผมมีตั้ง20คนนะครับเมียทั้ง20คนนั้นวันที่เรามาเข้าฉากก็โอ้ก็รู้สึกแบบ เราแรกเราก็แบบนั่งนึกเมียนั่งลุ้นนะที่ก่อนมาถ่ายว่าเมีย20คนจะเป็นไงบ้างนะอะไรเงี้ยแล้วพอมาถ่ายก็น่ารักดีฮะมีทุกวัยเลยครับ <laughs> มาตอนแรก <coughs> คุยกับพี่นายผมก็กังวลว่าพี่นายผมจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกอย่างมันมารวดเร็วมากเราแบบบทเพราะบทอะฮะเขาไม่ได้เล่าเรื่องตัวละครนี้เยอะคือไม่ได้มีที่มาแต่มีที่ไป <laughs> นั่นแหละฮะคือเราก็อ่านเราก็ตีว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะพี่มาเข้าวันแรกพี่นายบอกป๊อปไม่ต้องคิดมากป๊อปเล่นเป็นตัวของตัวเอง ยังไงนะครับพี่นายพอเล่นออกมาป๊อปอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละฮะ <laughs> ชอบฉากนั้นเหมือนกันฉากที่ไปคุยไปแล้วก็หยิบเขาเรียกว่าสบายว่าเอามาโดน <laughs> ไม่รู้อยู่ดีก็ทำขึ้นมาเองครับนั่นแหละฮะ
เห็นไหมคะทายผิดซะที่ไหน ได้ป๊อปมารับบทคาสโนว่าอยุธยาแบบนี้ ผู้กำกับทำงานง่ายเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง